สวัสดีครับวันนี้ช่องมานะชัยนำเหรียญสิบบาทสองสีที่ระลึกนะครับที่ออกในวาระครบรอบหนึ่งร้อยปีกรมทหารม้าที่หนึ่งรักษาพระองค์นะครับ เป็นเหรียญสองรัชกาลด้านหน้าเหรียญก็คือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกและพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ทรงยศเครื่องทหารนะครับ ด้านหลังก็เป็นตาของกรมทหารม้าที่หนึ่งรักษาพระองค์นะครับ ออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ เป็นเหรียญสิบบาทนะครับ เหรียญสิบบาทอย่างนี้นะครับมีทั้งหมดหกสิบเอ็ดแบบหกสิบเอ็ดวาระนะครับ ก็ทางกองกษาปณ์กระทรวงการคลังไม่ได้ออกมา เป็นเหรียญสิบบาทสองสีแบบนี้เป็นเวลาเกือบยี่สิบปีแล้วนะครับ ก็ขอแจ้งข่าวนิดนึงนะครับผมว่าช่องของผมไม่รับซื้อเหรียญนะครับมาเชิญชวนเก็บเหรียญกันนะครับ สำหรับเหรียญเหล่านี้นะครับในแอปดังๆก็ยังมีวางขายอยู่นะครับราคาไม่แพงครับผม ราคาไม่แพงนะครับยังหามาเก็บสะสมกันได้นะครับ ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่กดติดตามให้กำลังใจนะครับขอบคุณครับ